ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังงานศักย์ ต่อนะ ทีนี้พลังงานศักย์ ในชั่วโมงที่ผ่านมา เราพูดถึง พลังงาน ศักย์ โน้มถ่วงใช่ไหมครับ ตัวย่อก็คือ EP นะฮะ สมการว่าไงเอ่ย EP นะครับ มีค่าเท่ากับ mgh นะครับ อันนี้ก็สมการที่เรา ได้เรียนมาแล้วเนาะ ซึ่ง m ก็คือเลยนะ m ก็คือมวลของวัตถุนะฮะ จะมีหน่วยเป็น กิโลกรัมนะฮะ g เป็นความเร่งนะ มีค่าเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะฮะ h เป็น ความสูง ของวัตถุนะฮะที่ อยู่สูงจากพื้นนะครับ แล้วก็ E ก็คืออะไรครับ พลังงานเนาะ อันนี้ก็เราได้ นะก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วง มีหน่วยเป็นจูล นะฮะ <coughs> ทีนี้ วันนี้เนี่ยวันนี้นะเราก็จะมาต่อพลังงานศักย์อีกตัวหนึ่งเนาะ พลังงานศักย์อีกตัวหนึ่งก็คือ พลังงานศักย์ ยืดหยุ่นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น E เหมือนกันนะครับ EP เหมือนกัน นะ แต่ว่าแค่ชื่อต่างกันนะครับ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นเนี่ยอยู่กับพวกไหนบ้างนะครับ ตัวอย่างเช่น สายธนูใช่ไหมที่เราดึง อะไรครับ หนังสติ๊ก ที่เรา ใช้ดึงนะหรือว่าใช้หมุน หรืออะไรครับสปริง โอเคนะครับ ทีนี้ ในตัวอย่างเนี้ยเราจะเอาตัวอย่างของสปริงนะมาอธิบาย เป็นสมการนะครับ ก็คือเรามีวัตถุวางไว้ นะครับ แล้วดึงด้วยสปริง นี่นะครับ สปริงนะฮะดึงวัตถุมวล m นะฮะ สปริงก็จะ ดึงก็คือดึงด้วยแรง F เนาะแรง F ดึงเนี่ย ปรากฏว่าไอ้สปริงเนี่ยมันก็จะมีการยืดของเขาอยู่นะฮะ มีการยืดของเขา เป็นระยะ x ใดๆใช่ไหม เดี๋ยวครูจะ วาดรูปใหม่อีกรูปหนึ่งนะฮะ ก็ อีกรูปนี้นะครับครูดึง ตัวนี้ตอนแรกมันอยู่นี่เนาะ พอเราดึงปุ๊บนะครับมันก็จะเปลี่ยนจากตำแหน่งแรก ตำแหน่งนี้นะฮะ พอเราดึงให้มันยืดไปนะมันก็จะ เปลี่ยนตำแหน่ง ก็ไปอยู่ตำแหน่งนี้ นะก็คือตัวนี้เขาเรียกก็คือ x นั่นเองนะระยะ x ดังนั้นจะเห็นว่าไอ้แรงที่เราดึงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับ ความแข็งแรงของสปริงเนี่ย นะเราให้ความแข็งแรงของสปริงเป็น K เดี๋ยวครูจะเขียนนิยามให้ทีนึงเนาะ ถ้าสปริงเนี่ย มันมีความแข็งมากนะเราก็จะดึงได้ระยะยืดเนี่ยน้อย แต่ถ้าสปริงมีความแข็งแรงน้อยเราก็จะดึงได้อะไรครับ ได้ระยะยืดยาวนะครับเพราะฉะนั้น จากความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถหา <coughs> ความสัมพันธ์ของแรงได้ นะก็จะได้ว่า อันนี้ครูจะไม่ลงรายละเอียดมากเนาะเราจะเอาไปใช้เลย เราก็จะได้ว่าแรงเนี่ย มีค่าเท่ากับอะไรครับ K คูณกับ x โอเคนะครับ แรงคืออะไรครับก็คือแรงที่เรา F เนี่ยคือแรงที่เราดึง มีหน่วยเป็นนิวตันเนาะ K ก็คือเขาเรียกว่า K เรียกว่า ค่า นิด สปริง นะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันต่อ เมตรเดี๋ยวครูจะพูดถึงอีกทีหนึ่ง แล้วก็อะไรครับ x ก็คืออะไรนะ ระยะยืด โอเคนะครับระยะยืดก็มีหน่วยเป็นเมตรนะ ทีนี้ไอ้ค่า k นะอย่างที่บอกไปแล้วค่า k เนี่ย ถ้าเราพูดแบบเป็น ภาษา บ้านเราก็คือเรียกว่า ความ แข็ง แรงของสปริง นะฮะก็คือหมายความว่า ถ้าสปริงเนี่ยมันมีความแข็งแรงนะครับก็คือทนต่อแรงยืดได้เนี่ยมันก็มีค่า K มากนั่นเองเนาะ สปริงอ่อนก็คือค่า K น้อยนะฮะเช่น K มาก สปริงเนี่ยจะแข็งมากนะครับ อย่างเช่นพวกอะไรครับ พวกโช้ค รถยนต์นะฮะ ถ้า K แข็งน้อยใช่ไหม ก็คือมันอ่อนก็คือพวกอะไรครับ สปริงในปากกานะ สปริงที่อยู่ในปากกานะครับ อันนี้เป็นต้นเนาะอันนี้คือค่า K นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างง่ายๆเนาะตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างเช่น <coughs> ตัวอย่างที่ 1 ex นะฮะอย่างเช่น ออกแรง ดึง สปริง 10 นิวตัน ทำให้ สปริง ยืด ออก 2 เมตร จงหา ว่า ค่า คงที่ ของ สปริง มีค่าเท่าใดนะครับ ทีนี้ คำศัพท์นะฮะในหนังสืออาจจะมีเขียนว่าค่าอะไรครับ คงที่ สปริง หรืออาจจะเรียกว่า ค่านิด สปริงนะครับ นะ ซึ่ง3ค่านี้ก็คือ เราก็คือแข็งค่าแข็งความแข็งของสปริงนั่นเองนะ3ตัวนี้นะครับก็ ระวังนะว่า เราจะเจอโจทย์ในแบบไหน แข็ง ของสปริงนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาอะไรโอเค หลังจากที่เราอ่านโจทย์แล้วออกแรงดึงสปริงนะครับด้วยแรง10 นิวตันนะครับทำให้สปริงยืดออก2 เมตรจงหาว่าค่าคงที่ของสปริงมีค่าเป็นเท่าใดนะครับค่าคงที่ ค่านิดหรือคือค่าความแข็งของสปริงนะครับ มันก็เป็นค่าเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นโจทย์ ให้ F มาเท่ากับ10 นิวตัน ให้อะไรครับ x ระยะยืดเท่าไหร่ครับ2 เมตร ให้เราหาค่า k ค่า k มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นสมการของ สปริงเนี่ยก็คืออะไรครับ แรงเท่ากับ k คูณกับ x ดังนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า แรงเท่าไหร่ครับ10นะฮะ K คือค่าที่เราต้องการหาก็คือค่าของความแข็งของสปริงนะครับค่านิดสปริงหรือค่าคงที่สปริงแล้วแต่ว่าโจทย์จะให้คำศัพท์อะไรมา x ก็คือ2 เมตร นักเรียนก็จะได้ว่า k เท่ากับอะไรครับ10 ส่วน 2ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายข้างให้มันดีๆนะฮะก็จะได้ว่า k เท่ากับอะไรครับ10 ส่วน 2เพราะฉะนั้น10 ส่วน 2ก็คือ5เพราะฉะนั้น ค่า k เนี่ยเท่ากับ5นิวตันเมตร เพราะว่า ค่าความแข็งของสปริงก็คือ5นิวตันเมตรนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ของการหาค่าคงที่ของสปริง ทีนี้พอเราได้งานแล้วนะครับเราก็จะมาพูดถึง พอเราได้แรงแล้วเราก็จะมาหาคำว่างานบ้างนะหรือว่าพลังงานของสปริงนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานของสปริงมีสมการว่ายังไง <coughs> นะ ตัวนี้แหละนี่เราจะมาหาว่า พลังงานศักย์ยืดหยุ่นนี่แหละมีค่าเท่ากับเท่าไหร่โอเคเนาะ พลังงาน ศักย์ ยืดหยุ่น ก็คือ EP ตัวนี้เขาจะให้เป็น EP นะครับ สปริงก็คือใส่เป็น S ก็ได้แล้วแต่นะได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นสมการก็จะมีเป็นสมการ E PS เท่ากับอะไรครับ เศษ1ส่วน2 K x กำลัง2เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสมการ นะครับสมการของพลังงานศักย์ยืดหยุ่น นะฮะ ก็ จะได้ว่า E โทษทีครับ E P S นะครับก็คือ พลังงาน ศักย์ ยืดหยุ่น นะครับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงนะครับ ก็มีหน่วยเป็นจูลนะฮะ K ก็คือ ค่า นิดสปริงนะครับ ก็มีหน่วยเป็นอะไรครับ นิวตันเมตร X ก็คืออะไรครับ ระยะยืด มีหน่วยเป็นเมตรอันนี้ก็จะเป็นนิยามของ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะก็คือหัวข้อวันนี้นั่นเองเนาะ นี่พลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงนะครับเราก็ สามารถที่จะ จัดรูปได้อีกรูปหนึ่งนะฮะแต่ว่าเรา ก็ไปดูซิว่าเอ๊ะ EP เนี่ยมันคืออะไร นะจาก EP S เท่ากับอะไรครับเศษ1ส่วน2 kx กำลัง2ใช่ไหม นักเรียนก็จะเห็นว่าคำว่าอะไรครับ จากสมการ F เท่ากับ kx เนี่ย แรงเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะยืดของ สปริงใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราก็จะสามารถที่จะจัดรูปตรงนี้เนาะ1ส่วน2 kx นะครูก็คูณกับ x ตัวหนึ่งเห็นไหมครับ นั่นเลยก็จะเห็นว่าไอ้ก้อนนี้ ไอ้ก้อนเนี้ยเนี่ย มันก็คืออะไรครับมันก็คือ อะไร คือ F ใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะได้อีกสมการ เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวครูเอาไปสีแดงให้มันเหมือนกันดีกว่า F เท่ากับอะไรครับเศษ1ส่วน2 F x ง่าย เพราะฉะนั้นก็สมการก็จะมีอยู่2อันนักเรียนก็จะใช้สมการไหนก็ได้นะ ดังนั้นสรุปแล้ว เราก็จะมีสมการอยู่2ตัว E P S เท่ากับ เศษ1ส่วน2 K x กำลัง2 E P S เท่ากับ เศษ1ส่วน2 F x นะฮะนักเรียนก็ สามารถที่จะหยิบสมการนี้ไปใช้ได้เลยนะฮะในกรณีที่เรา จะหาพลังงานยืดหยุ่นนะฮะว่าเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งพลังงานยืดหยุ่นตัวนี้เราจะเอาสปริงมาเป็นตัววิเคราะห์นะในเนื้อหาตรงนี้ มาดูตัวอย่าง โอเค ตัวอย่าง <coughs> ออกแรง ดึง สปริง 10 นิวตัน สปริง ยืด ออก 1 เมตร จงหา พลังงาน ศักย์ ยืดหยุ่น ของ สปริง และ ค่า นิต สปริง มีค่าเท่า ใดโอเคโจทย์ข้อนี้นะครับก็ จะถาม2ตัว ใช่ไหมครับ ตัวแรกก็คืออะไรพลังงานศักย์ยืดหยุ่น ตัวที่2ก็คือค่านิตสปริงเรามาดูก่อน หลักการในการทำโจทย์ก็เหมือนเดิมครับ เมื่อเราอ่านโจทย์เสร็จแล้วเราก็ไปดูว่าโจทย์ให้อะไรมา 1. ออกแรงดึงสปริงก็คือแรงก็คือ F เท่ากับ 10 นิวตัน สปริงยืดออก สปริงยืดก็คือ x เท่ากับ 1 เมตร จงหาพลังงานก็คือ E P S เท่ากับอะไรครับ เท่าไหร่ และหาอะไรอีกค่านิตสปริงก็คือค่า K โอเคนะครับ ทีนี้โจทย์ถามหาอะไรเราก็เอาค่านั้นมาทีนี้ EPS เนี่ยค่าพลังงานเนี่ยมันมีสมการเป็นอะไรบ้าง EPS สมการคืออะไรครับ1ส่วน2 K x กำลัง2ใช่ไหม อีกสมการหนึ่งคืออะไรนะ EPS เท่ากับเน็ต1ส่วน2 F x นักเรียนจะใช้สมการไหนครับ ในการหาพลังงาน โจทย์ให้อะไรมาเอ่ยโจทย์ให้ F มาใช่ไหมให้ x มาแสดงสมการนี้มี f กับ x นักเรียนก็ใช้สมการตัวที่2เนาะ ดังนั้น เราก็จะได้ว่า E P S ก็คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงนะครับ มีค่าเท่ากับอะไรครับเศษ1ส่วน2 f x นักเรียนแทนค่าเนาะ เศษ1ส่วน2 f คือเท่าไหร่ครับ10 x คือเท่าไหร่ครับ1ก็ได้เท่ากับ5 5อะไรครับ10ส่วน2ก็คือ5ก็5จูล เพราะฉะนั้นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริง ได้ละ5จูล โอเค ต่อไปเลยครับ เราหาอะไรครับอีกอันนึงก็คือหาค่า k เนาะ ค่า k เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่นะก็จากสมการเลยครับ F เท่ากับ kx ใช่ไหมครับนักเรียนก็จะได้ว่า F เท่ากับ kx F คือเท่าไหร่10 k ต้องการหาค่า x คือ1เพราะฉะนั้น เอา1ไปหาร10ก็ได้เท่ากับ10เท่ากับค่า k นะ ดังนั้นเราก็จะได้ ค่า k ออกมาแล้วนะครับ k เท่ากับอะไรครับ10นิวตันต่อเมตร เราก็จะมาสรุปนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องการทราบเราก็ได้แล้วนะครับ E P S เท่ากับ5จูล แล้วก็ K เท่ากับ10นิวตันเมตร มันก็จะเป็นคำตอบ โอเคนะฮะอันนี้ ก็จะเป็นตัวอย่างนะฮะตัวอย่างในการทำโจทย์ โอเคนะครับ มาทวนกันเนาะทวนกันนิดนึง พลังงานศักย์นะครับในระดับเรานะครับในระดับเราเนี่ย เราจะกล่าวถึงแค่2อัน1ก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วง EP เท่ากับ mgh นะครับ ก็คืออะไรครับ EP คือพลังงานศักย์โน้มถ่วง m ก็คืออะไรครับมวล g ก็คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกมีค่าเท่ากับ10นะ h ก็คือความสูงที่ว่าปล่อยวัตถุลงมาเนาะ อันที่2ก็คือพลังงานที่2ก็คือพลังงานศักย์อะไรครับ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเนี่ยก็จะมีพวกที่เกี่ยวข้องกับพวกดึงสายธนูดึงหนังสติ๊ก หรือว่าอะไรครับ นะเดี๋ยวเขียนตกนะฮะ ดึงหนังสติ๊กแล้วก็พวกการดึงสปริงต่างๆซึ่งจากความสัมพันธ์นะครับแรงที่ดึง กับการยืดเนี่ยมันขึ้นอยู่ความแข็งของสปริงนะครับ ซึ่งความแข็งของสปริงเนี่ยเราจะเรียกว่าค่านิดสปริงหรือว่าค่าคงที่ของสปริงนะซึ่งจากความสัมพันธ์ตรงนี้เราจะได้ว่าแรงเท่ากับ K คูณกับ x นะฮะ F เท่ากับ K คูณ x นั่นเองเนาะทีนี้ เราก็มาดูนิยามต่างๆ F ก็คือแรง K คือค่านิดสปริงค่าคงที่สปริงค่าความแข็งของสปริงนะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ ตัวอย่างเช่นนะครับถ้ามันแข็งมากก็เป็นพวกโช้ครถยนต์นะฮะโช้ครถยนต์ก็ จะค่อนข้างแข็งนะก็ถือว่าเป็นสปริงอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะ แล้วก็ พวก สปริงในปากกาเงี้ยก็จะเป็นค่า K น้อยๆนะฮะดึงง่ายๆนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่1ก็คืออันนี้เราออกแรงเท่าไหร่10ยืด2นะครับ จงหาค่าคงที่ของสปริง เราก็สามารถที่จะใช้ความสัมพันธ์ของ แรงเท่ากับ K คูณกับ x ได้เนาะแล้วก็แทนค่าไป ดังนั้น จากความสัมพันธ์ของแรงนะเราก็สามารถที่จะพิสูจน์แล้วจะได้สมการเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นออกมาเป็น EPS เท่ากับ เศษ1ส่วน2 kx กำลัง2นะฮะ อันนี้เป็นสมการนะระดับเราเนี่ยไม่ต้องรู้ว่าพิสูจน์ยังไงแต่เราเอาไปใช้ได้เนาะ EP ก็คืออะไรครับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นมีหน่วยเป็นจูล K ค่านิดสปริงมีหน่วยเป็น N ต่อ M X เป็นระยะยืดมีหน่วยเป็น M นะฮะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้อีกสูตรหนึ่งก็คืออะไรครับ EPS เท่ากับเศษ1ส่วน2 fx นะก็มีอยู่2สมการนักเรียนก็เลือกใช้ตาม สิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะ EP เท่ากับเศษ1ส่วน2 kx กำลัง2 EP เท่ากับอะไรครับเศษ1ส่วน2 fx นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราได้ให้ทำเนาะ ทีนี้ แน่นอนนะครับก็อยากให้เราฝึกทำก็คือ เราก็จะมาดูว่า ถ้า ครูจะให้โจทย์ไป1ชิ้นนะฮะให้เราหา นะหาว่า ค่า ที่ได้จะเป็นเท่าไหร่นะให้เป็น test แล้วกันนะฮะ ก็ test นะครับ ออกแรง ดึง สปริง20 นิวตัน สปริง ยืดออก 4 เมตร จงหา ค่าคงที่ สปริง และ พลังงาน ศักย์ ยืดหยุ่น สปริง มีค่า เท่าใด โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะก็คือให้เราเช็คว่าเราเนี่ย สามารถที่จะ นำความรู้ตรงนี้มาหาค่าพลังงานศักย์แล้วก็ พลังงานยืดหยุ่นของสปริงได้หรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหา นะในคลิปนี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะ พักก่อนนะครับแล้วค่อยมาต่อกันนะครับโอเคสวัสดีครับ